เอ โอ้ จะไม่ให้เราได้จริงๆหรอ ลาเต้แค่ตัวเดียวเองนะ เศษก็เอาตอนเนี้ย ไอตัวนี้ออกมาบ่อยมากเลยคุกกี้พ่อมดเนี่ย แต่พอมันซ้ำใช่ไหมเราก็จะได้เหรียญ120ไม่เลทไม่แลก พอแล้ว โอ้ยเค็มปี๊ดเค็มปี๊ด เรามาลองใช้เพชรสุ่มกันดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไป เรนดอกเมื่อเช้ามันดีกว่าจริงๆด้วยอ่ะ ให้เศษจริงปะเนี่ย ไปต่อ จะเป็นยังไง อุ้ย ลาเต้ไหม ลาเต้ไหม ทุกคนคิดว่าตัวอะไร ถ้าได้ลาเต้ก็คือจะดีใจมากๆเลยนะ แต่มันจะได้ลาเต้ไหมเห็นทุกคนบอกแบบ มันลุ้นลุ้นลุ้นเราขาย16เศษนะคะ เอ๊ะ ใช่ปะฟองที่หอมนุ่ม โอ้ย ออกไวกว่าที่คิด ออกไวแต่ที่คิดนะเนี่ย โอเคไม่บ่นแล้ว ได้มาตัวหนึ่งไม่บ่นแล้ว กำลังจะบ่นเลยแบบ จะออกให้ไหมวะ อะไรอย่างงี้ ได้มาหนึ่งตัวนะ อยากเมื่อกี้พูดเล่นๆว่าอยากได้2ดาว ดูนักกล้ามสิ ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว สบายใจแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปดูความสามารถของน้องกันนะคะ โอ้ย ได้ เฮ้ย อีปิกอีกแล้ว อะไรพี่มิกได้2ตัวเหรอครับ เดี๋ยวคอยดูผม เฮ้ย ทำไมอีปิกออกมา <laughs> ปกติเกลือ วันนี้จะไม่เกลือใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวแรกให้เลยเหรอ เฮ้ย จริงดิ เอาวะ เป็นครั้งแรกที่สุ่มกาชาและ happy มากเลย ปกติเป็นคนเกลือ พี่มิกหนู2ทีก็เป็นลาเต้2ทีเลยพี่ <laughs> อีกกี่เศษอ่ะ อีก14เศษไหมที่ได้2ดาว ปกติเกลือ ปกติเป็นคนเกลือ โอ้ตกใจนึกว่าแบบอีปีอีกตัวหนึ่ง เห็นว่าเราจะปั้นมาร์แลนด์ใช่ไหมถึงให้มาร์แลนด์มา อะไรพี่มิก 3,002 ตัวมันแล้วไงอ่ะพี่ยังไงพี่ก็สูมด เอาว่ะ เราต้องไปต่อไหมไปต่อเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย อีปิกอีกแล้ว เฮ้ย 3โลติดกันเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ปกติเป็นเกลือ เดี๋ยวดูสิ มาลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไรอีกตัวนึงนะคะ ถ้าได้ลาเต้อีกตัวหนึ่งนี่แบบ ว้าวซ่าเลยนะเนี่ย ว้าวซ่าเลย ว้าวซ่าเลยนะเนี่ย ว้าวซ่าเลย พี่มิกอย่าแบนหนู ปกติหนูเป็นคนเกลือมากเลยนะ หนูเปิดเกมมาหนูไม่เคยได้อะไรแบบนี้เลยนะพี่ เฮ้ย เศษลาเต้อีกสอง เออต้องดูว่าได้อะไรเอ๊ะเศษลาเต้อีก ทำไมได้ซอสพริกอ่ะ ไม่แบบแช่เบาๆแบบขอให้ได้ซอสพริกนะอะไรอย่างเงี้ยเปล่า โอ้ก็น้องลาเต้อีกตัวหนึ่ง ทำไมไม่คนแบบนี้พี่มิก พี่อย่างไรมันก็ epic ไงแต่เราอีกรอบนึงนะอีกรอบนึง ถ้าออกเฮ้ยพี่ epic อีกตัวหนึ่งจริง epic โลนึง เอาวะ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ หมวกเขียวออกมาบ่อยมากเลยจ้า พี่มิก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 มาลุ้นกับหนูเร็ว epic ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาซอสพริกแล้วไม่เอาแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดร้อนแล้ว ขอเป็นลาเต้ได้ไหมคะ จะได้เป็นลาเต้นี่จะดีมากเลย ไม่อีกตัวเดียวเนี่ยลาเต้2 ดาวแล้วนะเนี่ย อีกตัวเดียว พี่มิกพี่มิกเห็นปะเห็นอะไรปะพี่ พี่เห็นอะไรไหมพี่ พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม สุ่มกาชาครั้งแรกครั้งแรกที่เล่นเกมนี้เลยที่ว่าได้ epic ติดกันห้าติดกัน4 โล ครั้งแรกเลยเกมเนี้ยที่ได้ epic ติดกัน4 โล โอเคเราจะไม่บ่นละโอเคเราถือว่าโอเคเราคุ้มละ คือเมื่อกี้ ตอนสุ่มใช่ไหมสุ่มโลแรกอะกดอัดคลิปเลยว่าแบบเผื่อออกของดีอย่างนี้เอาแบบไปทำต่ออะไรอย่างงี้ในเกมสรุปเฮ้ยแม่ง drop จริง ไม่ใช่ drop จริงออกจริง เอาว่ะรอบนี้ไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้ว เอาว่ะ